สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ มาเที่ยวตลาดตอนแลงค่ะ เบิ่งเฮิบ เฮิบหลายหลาย มาเที่ยวตลาดตอนแลงเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ ตลาดเย็นนะคะนี่ ย่างเปิดเฉพาะ 6 โมง 6 โมงแลงขึ้นไปค่ะ ถ้ามากลางวัน เมื่อตอนเช้ามันมาเลาะแล้วสองรอบมันยังบ่เปิด คนมาก็เลยบอกว่า โตต้องมาตอน 6 โมงแลงเด้อ เพิ่นบอก ที่เห็นไฟแสงสีข้างกำลังนั้น ยังนี่ยังบ่ได้เปิดเยอะ คนหลายเด้อค่ะนี่ มาเดินตลาดแลงเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ตลาดแลงอยู่ Taif ค่ะ เมือง Taif โอ้ ดอกไม้งามขนาด โอ้ beautiful เนี่ย